ฟังผมให้ดี หากคุณกำลังเหนื่อยกับการวิ่งตามความสำเร็จที่มันไม่เคยมาถึงสักที หยุดหายใจแล้วฟังคำพูดของผมในนาทีนี้ โลกใบนี้มันหลอกลวงคุณ มันบอกให้คุณรีบ มันบอกให้คุณต้องรวยตั้งแต่อายุอย่างน้อย มันบอกให้คุณต้องมีทุกอย่างภายในข้ามคืน แต่ฟังผมนะ ความเร็วที่ปราศจากทิศทาง คือหายนะที่ห่อหุ้มด้วยความโลภ คุณเคยเห็นคนที่รวยเร็วแล้วล้มละลายในพริบตาไหม คุณเคยเห็นคนที่พุ่งทะยานเป็นพลุ แล้วดับวูบลงในกองเพลิงแห่งความล้มเหลวหรือไม่ นั่นเพราะพวกเขาไม่มีรากฐาน พวกเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเข้าใจในรายละเอียด วันนี้ผมจะมาเปิดกระโหลกของคุณ เพื่อให้คุณเห็นความจริงที่เจ็บปวดแต่ทรงพลังที่สุด ความลับของความสำเร็จที่ยั่งยืนคือการเดินช้าแต่ถูกทิศทาง การที่คุณค่อยๆก้าว การที่คุณใส่ใจในทุกรายละเอียดด้วยมือของคุณเอง นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าทางลัดที่แท้จริง คนส่วนใหญ่เกลียดการลงแรง คนส่วนใหญ่เกลียดสิ่งที่เรียกว่าการบันทึกข้อมูลด้วยตัวเอง พวกเขาอยากได้ปุ่มมหัศจรรย์ที่กดทีเดียวแล้วเงินไหลมาเทมา แต่ในโลกของความเป็นจริง ไม่มีปุ่มนั้น ความร่ำรวยที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นจากความพยายามที่ต่อเนื่อง เหมือนการก่อกำแพงเมืองที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่สามารถเสกมันขึ้นมาได้ในวันเดียว คุณต้องวางอิฐทีละก้อน คุณต้องตรวจสอบปูนทีละจุด คุณต้องทำมันด้วยมือของคุณเองจนกว่าจะชำนาญ ทำไมการเดินช้าถึงรวยเร็วกว่าคนรีบร้อน เพราะคนรีบร้อนมักจะมองข้ามรอยร้าว พวกเขาอยากไปถึงยอดเขาจนลืมดูว่ารองเท้าของเขามันพร้อมหรือไม่ พวกเขาเหยียบไปบนทางลาดชันโดยไม่เตรียมเชือก สุดท้ายพวกเขาก็ร่วงหล่นลงมาเจ็บหนักกว่าเดิม เสียเวลาเริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สำหรับคนที่เดินช้าและถูกทิศทาง ทุกก้าวที่เขาเหยียบลงไปคือความมั่นคง เขารู้ว่าใต้ฝ่าเท้าของเขามีอะไร
เขาเข้าใจทุกกลไกของธุรกิจที่เขาทำ เขาใส่ข้อมูลทุกบรรทัดด้วยความเข้าใจ เขาไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับระบบอัตโนมัติที่เขาไม่เคยรู้จัก เขาเป็นนายของระบบ เขาเป็นคนควบคุมทุกฟันเฟือง นี่คือพลังของการทำทุกอย่างด้วยตัวเองในระยะเริ่มต้น มันไม่ใช่การทำงานหนักอย่างไร้สติ แต่มันคือการสร้างกล้ามเนื้อทางปัญญา เมื่อคุณลงมือทำเอง คุณจะเห็นจุดบอดที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะพบโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความยุ่งเหยิง และเมื่อถึงวันที่ทิศทางของคุณมันชัดเจน100%ความช้าในตอนเริ่มต้นจะกลายเป็นแรงเหวี่ยงมหาศาล มันจะกลายเป็นพลังที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ คุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยฐานที่แข็งแกร่งดังภูเขาหิน ในขณะที่คนรีบร้อนกำลังนั่งซ่อมกำแพงที่พังทลายของพวกเขา คุณจะเดินผ่านพวกเขาไปอย่างสง่างาม ความสำเร็จไม่ใช่การแข่งวิ่ง100 เมตร แต่มันคือการวิ่งมาราธอนที่ต้องใช้ทั้งหัวใจและความอึด อย่าปล่อยให้ความกดดันจากคนรอบข้างมาทำให้คุณไขว้เขว อย่าไปอิจฉาคนที่ดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่า ทั้งที่เขาเริ่มที่หลัง คุณไม่รู้หรอกว่าเขากำลังวิ่งไปหาหน้าผาหรือเปล่า จงจดจ่ออยู่กับทางของคุณ จงซื่อสัตย์กับกระบวนการ จงรักในการลงมือทำสิ่งที่ยากและน่าเบื่อ เพราะในความน่าเบื่อนั่นแหละ คือบ่อทองของความมั่งคั่ง ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันช้าเหลือเกิน ให้บอกตัวเองว่า ผมกำลังสร้างฐานรากของตึกที่สูงที่สุดในโลก ตึกที่สูงที่สุดต้องมีฐานที่ลึกที่สุดและแข็งแรงที่สุด และฐานนั้นต้องขุดด้วยมือและหยาดเหงื่อ ไม่มีใครจ้างคนอื่นมาสร้างรากฐานของชีวิตแทนได้ คุณต้องทำมันเอง คุณต้องเข้าใจมันเอง ความลับที่แท้จริงคือ คนที่รวยเร็วคือคนที่รู้จักรอคอย เขารอคอยให้ผลไม้มันสุกงอม เขาไม่เด็ดลูกไม้ที่ยังเขียวอยู่มากิน เพียงเพราะความหิว
เขาบำรุงรากและลำต้นให้แข็งแรง จนวันหนึ่งมันจะผลิตดอกออกผลให้เขากินไปตลอดชีวิต จงเลิกมองหาทางลัดที่ลวงตา จงเลิกเชื่อคำโกหกของพวกที่บอกว่า งานง่ายเงินดีมีจริง งานที่สร้างชีวิตคืองานที่ต้องใช้แลกด้วยจิตวิญญาณ การบันทึกข้อมูลด้วยมือทุกตัวอักษร การตรวจสอบบัญชีทุกบรรทัด การคุยกับลูกค้าทุกรายด้วยความใส่ใจ นี่คือการสะสมอำนาจ เมื่อคุณมีข้อมูลอยู่ในมือมากพอ เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญในระดับที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ นั่นแหละ คือวันที่คุณจะกลายเป็นเศรษฐีที่ไม่มีวันกลับมาจนอีกเลย ความรวยที่ยั่งยืนคือความรวยที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่เกิดจากโชคช่วย และปัญญามันไม่ได้มาจากการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการลงมือทำจนเลือดตาแทบกระเด็น จงภูมิใจในความช้าของคุณ ถ้ามันเป็นความช้าที่มุ่งไปข้างหน้า จงภูมิใจในความเหนื่อยของคุณ ถ้ามันเป็นความเหนื่อยที่สร้างอนาคต โลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนขี้เกียจที่อยากสบายเร็ว แต่โลกนี้จะก้มหัวให้แก่คนที่อดทนและทำจริง วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเลิกวิ่งตามเงาของคนอื่น แล้วมาสร้างอาณาจักรของตัวเองด้วยมือคู่นี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำมันให้ดีที่สุด ทำมันให้ละเอียดที่สุด อย่าข้ามขั้นตอน อย่าดูถูกงานที่ดูเหมือนไม่มีค่า เพราะงานเล็กๆ เหล่านั้นคืออิฐที่ก่อความเป็นใหญ่ให้คุณ จงมีความสุขกับความก้าวหน้าวันละ 1%เพราะ 1%ในทุกวันจะทำให้คุณเก่งขึ้นกว่าเดิมหลายร้อยเท่าภายใน 1 ปี นั่นคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นในความพยายาม ความรวยไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือผลพลอยได้จากการที่คุณกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสายงานของคุณ และการจะยอดเยี่ยมที่สุดได้ คุณต้องผ่านอุโมงค์แห่งความลำบากที่คุณกำลังเดินอยู่นี้ไปให้ได้ อย่าหันหลังกลับ อย่าหยุดเดิน
แม้ก้าวของคุณจะสั้นเพียงใด ขอแค่ให้มันเป็นก้าวที่ถูกต้อง คุณจะไปถึงเส้นชัยแน่นอน และเมื่อคุณไปถึงที่นั่น คุณจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างมั่นคง ในขณะที่คนอื่นที่เคยแซงคุณไป อาจจะกำลังดิ้นรนอยู่ในหุบเขาแห่งความล้มเหลว จงเชื่อมั่นในพลังของการเดินช้าแต่ถูกทิศทาง จงศรัทธาในการลงมือทำด้วยตัวเอง นี่คือทางเดียวที่จะนำคุณไปสู่ความเป็นนิรันดร์ในความสำเร็จ ลุกขึ้นมา ลงมือทำ และอย่าหยุดจนกว่าโลกจะรู้จักชื่อของคุณ เพราะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นที่ถูกต้อง และไม่มีคำว่าช้าเกินไปสำหรับความสำเร็จที่ถาวร จงเป็นสิงโตที่หมอบรอคอยจังหวะอย่างอดทน ดีกว่าเป็นสุนัขที่วิ่งไล่ตามเหยื่อจนขาดใจตาย ความอดทนของคุณคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด ความใส่ใจของคุณคือโล่ที่แข็งแกร่งที่สุด ลุยเข้าไป สู้เข้าไป อย่าให้คำว่าเร็วมาทำลายเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ผมเชื่อในตัวคุณ ผมรู้ว่าคุณทำได้ และผมจะรอพบคุณที่ยอดเขาแห่งความสำเร็จที่มั่นคงที่สุด ไปลุยซะวันนี้ เดี๋ยวนี้ และทำมันให้ดีที่สุดในทุกรายละเอียด ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนกำลังรอคุณอยู่ตรงหน้า แค่เดินไปหาด้วยความเข้าใจและความอดทน คุณคือผู้ชนะที่แท้จริง ความรวยที่สร้างด้วยมือจะอยู่กับคุณไปจนวันตาย ความสำเร็จที่สร้างด้วยใจจะไม่มีวันเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ จงเริ่มก้าวแรกที่ถูกต้องตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ สู้ต่อไป คนจริงเขาไม่รีบ แต่เขาไม่เคยหยุด คนสำเร็จเขาไม่หล่น แต่เขาทำสม่ำเสมอ จำคำผมไว้ ช้าแต่ชัวร์คือราชา เร็วแต่เละคือผู้แพ้ เลือกเอาว่าคุณจะเป็นใครในเกมชีวิตนี้ ผมเลือกให้คุณแล้ว คุณคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง ออกไปพิสูจน์ให้โลกเห็นความตั้งใจของคุณเสียที
ทำให้พวกเขารู้ว่า การเดินช้าแต่ถูกทิศมันทรงพลังแค่ไหน โชคดีและจงลงมือทำอย่างบ้าคลั่งในความนิ่งสงบของคุณเอง จบคำพยากรณ์ความสำเร็จของผมไว้เพียงเท่านี้ ที่เหลือคือหน้าที่ของคุณที่ต้องให้มันเป็นจริง ไปทำซะ เดี๋ยวนี้เลย